สวัสดียามแลงครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลุงอ้วนมาเยี่ยมมายามพี่น้องทางบ้านหนองแอก เรามาอยู่ไฮ่อยู่นาพี้ละ เอาเบิ่งงัวเบิ่งควายเรานำ มาเบิ่งควายเรานำ สำหรับค่ำแลงนี่ก็เป็นค่ำแลงวันอาทิตย์ที่ 15 พี่น้อง ธันวาคม 2567 พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปค่ำๆ มื้อนี้พี่น้อง มาหาพ่อใหญ่แวงทางบ้านหนองแอก ปีไหลทางโคกลุบคา หนองแอก ตำบลผือ โพนพิสัย หนองคาย ใกล้ๆ กันแล้วกับบ้านหนองหอย ห้วยคู่ บ้านลุงอ้วน นาอยู่โคกวังเดียวกัน แวะมาเล่นนำลาว หลังจากเข้านาปลาแล้ว เห็นข่าวว่าลาวสิเปิดราคาควาย ควายผู้ลาว มาชมภาพบรรยากาศยามแลงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ควายผู้น้อยลาวนอนอยู่นี่ก็บ่น้อยละ มันก็อายุก็สิ โอ้ย เพิ่นก็สิว่า 2-3 ปีแล้ววะเพิ่นนี่ เดี๋ยวถามรายละเอียดนำเฒ่ายายก่อน ทางไหนบุ ยายก็ได้ ไอ้แวง ใส่ละบักเถิกน้อยเฮา ทางไหนครับตัวหนึ่ง ทางหนึ่งตัวไหนครับ ทางหนึ่ง ทางหนึ่งตัวไหน ทางไหน ควายผู้ ตัวนี้วะ ตัวนอนนี่นี่วะ โอ้ บักควายเถิกนี่วะ เออ ตัวหนึ่งอยู่ไสบัดนี้ เออ เถิกทั้งสอง โอ้ <laughs> ยายเราว่าสิขายออกอยู่ดอกบักเถิกสองตัวท่าน ควายเราสองเฒ่านอนไฮ่นอนนาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงมาไว้แล้วท่าน เมื่อยล้าแล้วท่าน เออ <laughs> สองเฒ่านอนอยู่นี่เบิดแล้งเบิดฝนเนี่ย มึงบรรยากาศรอบเถียงไฮ่เถียงนาเราอยู่พุ่น นอนไฮ่นอนนาอีหลีเด้ เออ กลางโคกกลางป่า มืดบ่อยากดอก อยู่แนวกินเราก็ได้ อึดแน่แต่เขาแล้วว่าปีน้ำท่วมเขาว่าซั่น <laughs> แม่นบ่เฒ่าแม่ น้ำท่วมเขาบ่ น้ำท่วมเบิดเลยเห็นบ่
เอ้ย เบิดหั่นแหล้ว
ท่งนี้บ่คือท่งไหน
ท่งถ้ำ
โอ้ ท่งถ้ำ โอ้ ทุกปีก็แม่นใหญ่แวงตัว หมานเขาหมานน้ำเนาะ ไอ้แวงลงมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเด้อ สิขายตัวใดก็ว่า ยายเราว่าสิขายควายเถิกออกอยู่ดอกว่าซั่น
เออ ตัวละ
ตัวว่าละว่า
ครับ
โอ้ มันคือกันอยู่ว่าจักตัวใดตัวผู้ตัวแม่ มันอยู่ไกล บ่กล้าเข้าไปใกล้ อย่ามันตื่น ไปแว่งเราคนขยัน เราบ่ขึ้นบ้านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มึงบรรยากาศอ้อมเถียงไฮ่เถียงนาเราโลด มีน้องหมาอยู่หั่นเจ็ดแปดตัว ว่าสิแบ่งให้เราเลี้ยง แล้วว่าบ่เอา
<laughs>
สวัสดีครับยายแวงครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งควายเฮากันนะ ตัวไหน
เขาบ่เลี้ยงเนาะ
อากาศบ้านลุงอ้วนมื้อนี้หนาวเด้อพี่น้อง มื้อนี้อาบน้ำตะเว็น
ใช่แล้วเจ้าอยู่
โอ้ย ลม ฮะ
เจ้ายังบ่ได้เข้าบ้านอยู่เนาะ
โอ้ ผมบ่ได้เข้าเด้ เห็นไหม
บ่เข้ากันนะ
บ่เข้าบ้านจักเทื่อ โดนๆ เทื่อหนึ่ง ว่าเข้าก็โดนๆ เทื่อหนึ่ง อยู่ไฮ่อยู่นาคือกันล่ะ นี่ว่าบักหนึ่งวันนี่นี่วะ
ครับผม
เออ จักปีแล้วยายแวงนี่ เนี่ยควายบ้านๆ เฮาเนาะ ควายบ้านๆ ควายปลากระแยงพี่น้อง เนี่ยผู้เฒ่าเลี้ยงงัว เลี้ยงควาย แล้วลูกผสมแม่ แม่ผสมลูก เพิ่นละ ตัวเพิ่นอยากแคะจักหน่อย ยายละว่าตัวละ 15,000 ว่าซั่น ก็สิบ่ต่อรองได้ว่า 15,000 ก็ได้ เราบ่กินของคำเดียวดอกเนาะ
ครับผม
<laughs> โอ้ ตัวหนึ่งพี่น้องเพิ่นแม่นมันตัวนอนอยู่กะเลาะ ตัวน้องนั้นบ่อน
เพิ่นนั่นละ เพิ่น
ฮะ พูดไหม
ครับผม
อยู่มุมป่าพุ่นน่ะ
เออ อยู่หน้ารถกัน
โอ้ สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อยแว่งแล้วว่าเราเปิดราคา โอ้เด้ ลุงอ้วนผ่านมาทางนี้มื้อนี้ ค่ำ เปิดราคาย่ำค่ำให้เรา ตามต่างเยี่ยมยามถามข่าวนำ เขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าทีเดียวคือว่าละ ลุงอ้วนก็ได้ พิกัดมื้อนี้ก็อยู่พี้ละ ห้วยลุบคา ทางมอๆ ออกมาทางตำบลผือ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ไปแว่งเราอยู่ทางบ้านหนองแอก ตำบลผือ ลุงอ้วนอยู่ทางตำบลนาหนัง นาอยู่โซนเดียวกันพี่น้อง โอ้ ราคางัวราคาควายซุมื้อก็ถืกถืกพี่น้อง ก็จักเป็นไดดอก นี่ตัวหนึ่ง เป็นควายเถิก เป็นควายแคะ ควายปลากระแยงจักหน่อย ควายบ้านๆ เฮา แล้วฮ้องไปตัวละ 15 ว่าซั่น 15,000 บาท ราคาฮ้องความอยากได้ คันต่อรองกันก็สิได้อยู่ดอกว่า เราว่าฮ้องเผื่อไว้ ฮ้องเผื่อต่อรองพี่น้อง สำหรับผู้อยากไปเข้าคอกเข้าขุน ไปถ้าใช้การใช้งานก็ได้ แต่ว่าควายแม่เราพันว่าดอก ควายแม่กับควายลูกมันตัวน้อยก็เอาไว้สักก่อนว่าซั่น ผู้น้อยไว้สักก่อน แต่ว่าสิขายออก ผู้กลางๆ นี่สองตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเบอร์โทรลุงอ้วนทีเดียวขอนำเราไว้ให้ดอกพี่น้อง สนใจก็ทักมาโลด หลักๆว่าสิหาอันน้องหมามาให้เราเลี้ยง <laughs> น้องหมาอยู่หั่น <laughs> แปดตัวบ่ออกมาคักว่าเนี่ย งัวควายก็บ่แพงซั่นบุ โอ้
น้องหมากับเขาบ่มี เขากระด้ำ
โอ้ หมาก็เป็นตาซังตาฮักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไผอยากได้โทรมาเด้อ แต่ว่าในเขตแถวตำบลนาหนังนี่เด้อ ไกลบ่ไปส่งในลูกหมาก็ได้ <laughs> อยากได้หมาไปเลี้ยง หมาน้อยไปเลี้ยงก็ว่า <laughs> มีฮอดลูกหมาให้เลี้ยงวะ มันหลายตัวโพด เอามาเอาไปเลี้ยงซอยเด้อ นี่ตัวหนึ่ง เพิ่นกำลังลุกขึ้นเนี่ย ราคาเบาะๆ ราคาเกษตรกร ควายเถิกน้อย ตัวละ 15,000 แต่ว่าเขาเพิ่นยาวแล้วล่ะ เพิ่นเป็นควายบ้านๆ โอ้ พ่อใหญ่แวงนี่เราบ่ขึ้นบ้านขึ้นเมืองจักเทื่อ หาอยากหากินยังไงใหญ่แวง
โอ้ย อันเข้าบ้านแล้วเทื่อก็ไปซื้อปลาในบ้าน
โอ้ เอาของตลาดพุ่นละติ
บ้านลูกหามาไว้
โอ้ ลูกก็มาอยู่บ้านแล้ว
เออ ไปซื้อปลานำเขาเจ้า ผู้เขาเจ้าไปใส่นั่นล่ะ
โอ้ เตาบ่ได้ซื้อยากตัวถ่านนี่
เออ
เขาใส่เองตัวนี้
เออ
ได้เทื่อละจักสอบละน้อยๆ ซ้ำนี่
สี่สอบห้าสอบ
สอบปุ๋ย
เออ
ขายสอบเท่าใดล่ะ
180
โอ้ ไม้รวมเฮาธรรมดานี่ตัว
รวมเฮา
โอ้ ขายฮอด ใส่เจ้าของเหลือใส่ก็ขายนำพี่น้อง แบ่งปันให้พี่น้องไปใส่นำ
เจ้าของก็ได้ใส่
เออ ผู้บ่มีถ่านใส่ก็มาเอานำพ่อใหญ่แวง มีแต่ไม้จิกไม้ฮังนี่พุ่น เอาลงพุ่นน่ะ
ไม่ชอบเคยก็มาถามอยู่หมวดคู่
เออ
บ่ได้ของง่ายหรอก
ผู้ใดอยากได้ถ่านไปปิ้งย่างใส่ปีใหม่ก็มาติดต่อโลด พ่อใหญ่แวง
บ้านไปส่ง
โคกลุบคา เนี่ย เรากำลังปิดไว้ ก็ทันออกอยู่นี่ ไม้นาละ ไม้นาเราเบิดว่าอยาก ไม้นาเราพุ่นน่ะ โอ้ย สะออน ไม้ มีแต่ไม้แต่ฟืน โคกลุบคา เรื่องเลี้ยงควาย ท่วมบ่นาหม่องลุบนี่
บ่
บ่ท่วมบ่
ฮอดนา
โอ้
ใช่
ก็สิพอได้อยู่ได้กินอยู่หม่องนี้ล่ะติ
เออ ได้ 60 สอบ
ยี่นี่ โอ้ย กินบ่เบิดก็ว่าซั่นน่ะ สองเท่านึงอะ คิดว่าเบิด บ่เบิด บ่เบิด สองเท่านึง 60 สอบ เออ บ่เฮ็ดหลายคือได้หน่อย หน้ามันเข้างามหมด หน้ามันเป็นหน้าดงเนาะ หลุบดงเนาะ หลุบคา เขาเอิ้นหลุบคานี่
เขาเตี้ยเขาอันนั้น
เขาอีก ก็ขอเตี้ยเขาเนี่ย
ครับผม
โอ้ เข้าท่าแล้ววันนี้ แต่ว่าหน้าถ้ำท่วมเบิด
หน้าถ้ำท่วมเบิด
รัฐบาลชดเชยให้อะไรเขาได้ล่ะ ได้ไป
ยังบ่ได้เลย
เอ้า
โอ๊ย
อะไรอันน้ำท่วมไหม อะไรละ 1,300 มันบ่
เออ
ได้แล้วบ่
บ่
เอ้า เออ
ยังไม่ได้นะ
คือว่าจั่งซั่น คือเขาคือจ่ายกันไปแล้ว <laughs> ยายแวงเอ้ย ว่ามันบ่ได้เบรกลงทะเบียนไปแจ้งนำเขาเจ้าบ่ ฮะ
เออ ผมบ่ได้ลงไปอัน เพราะว่าอัน
โอ้
ของยาย ยายไปลง
บ่
ครับผม ยายลงน้ำท่วม อัน ผม อัน เขาเกษตร
บ่
ผมเฮ็ดเกษตร
โอ้ น้ำท่วมหน้าถ้ำ หน้าโคก หน้าหลุบนี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเว้ย เลี้ยงได้ดอกหมาน้อยสี่ตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้แว่งเอ้ย เห็นเพิ่นเลี้ยงหมาดีดอกพี่น้องมานี่ โอ้ย ถามข่าวสามข่าว แตกข่าวแซว
มาแล้วมันก็ไล่เลยนะ
เออ ผู้บ่เคยมาย่านมานี่เนาะ
ครับ
เอาดีคักว่ะ โอ้ อันนี้เป็นนาเฮาบ่ได้โคกทางนี่ แม่นบ่นี่
บ่แม่น
เอาแดนกันไสล่ะ
นี่เด้ คลองนี่
โอ้ นี่ว่าคู่คันแดน
ครับ เขาเจ้าจกแดนไปเด้
ลูกเต้าเขาก็ขึ้นมาอยู่บ้านให้แล้ว
เออ ขึ้นมาอยู่บ้านแล้ว
ให้เขามาเลี้ยงเปลี่ยนตัวงัวควายก็ได้คันเมื่อย
เขาให้เฮ็ดอันนาปัง
โอ้ เขาเฮ็ดนาปังนาแซง
ครับ
โอ้ มาเยี่ยมยามถามข่าวพ่อใหญ่แวงทางหนองแอก ตำบลผือพี่น้อง ค่ำมา มื้อนี้ลุงอ้วนผ่านมาพอดีก็เลยมาแวะเล่นนำลาว พอดีลาวว่าเปิดราคาควายเถิกให้ได้ว่าสองตัวว่าซั่น ฮ้องผ่านไว้ตัวละ 15,000 ลาวว่า พ้อกันบ้านพี่น้อง ชีวิตเกษตรกรผู้นอนไฮ่นอนนา มาสร้างหลักปักฐานเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ท่งอยู่ท่าล่ะพี่น้อง มื้อนั้นบรรยากาศ บ่ขึ้นบ้านจักเทื่อลาวก็ได้ มีแต่ยายเที่ยวแหน่ เข้าบ้านแหน่ อยู่พี้แหน่ เห็นควายหลายๆ ตัวว่ามันขายออก คือขายคือกัน ขายอยู่บ่
ขายตัวเดียว
ได้ขายตัวเดียวบ่ปีนี้
ครับ
ซุมหนึ่งมันอัน จังใดก็ว่า เออ ไปเลี้ยงมาเป็นใกล้สวนยางเขาเจ้าบ่เนาะ ถืกวันถืกยาบ่เนาะ ฮะ โอ้ย แม่นโพดพ่อใหญ่แวงเอ้ย
อัน
ฮะ
หญ้าทางอ่ะ ขาถึงทาง แต่หน้าที่ไป
ฮะ
หน้าจะเลี้ยน เลี้ยนนั่น
โอ้ ไผเวียดเหรอ
ไผเวียดเนี่ย เขาเจ้าเสียนนะ ไปฮอดพู้นแล้ว มองแวบไปเลี้ยงพู้นแล้วเนาะ
ว่าฮอดโนนกอกพุ่นน่ะ ฮอดบ่ ไปพุ่นบ่
ทางออกนั่นละ ทางออกกันน้องแองน่ะ ผมก็ไล่ไปนำทางเนาะ
โอ้ เฟี้ยงนี่ เอาสีใส่นี่เลยตัวนี้ รถนวดใส่นี่เลย
แก้ขึ้นมาเอา
โอ้
แก้ขึ้นมาก็เหยียบลง
ว่ามันอัดเป็นก้อนเบิ่งแล้วบ่แม่น
บ่
เอารถนวดนี่นี่อัดลงเลย
อัดลงเลย
กุ้มปีบ่นี่
ก็สิเฮ็ดนี่ล่ะ ต้องให้มันกุ้ม เพราะมันแก่มาอีก แก่มาให้มันท่วมหลักเพิ่นแล้ว
โอ้ บรรยากาศเขาท่าพี่น้องเอ้ย
แก่ท่วมหลักแล้วก็ต้องสิเอาหยังบันปกมุงไว้
ไป ยายแว้งเฮาบาดนี่
ไป
ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มา
ครับ โชคดี
ต่างมาเยี่ยมยามตำข่าว มาเปิดราคาควายพญายแว้งนำ
โชคดี
สนใจก็ทักมาโลดพี่น้อง เอาลืมถามเบอร์โทรตอนไหนยายแว้ง จำได้บ่
อัน
เที่ยเพิ่นโทรมาถาม พี่น้องโทรมาถาม
เบอร์โทรยายเพิ่นละ
เอาเดี๋ยวยายอยู่ไสบุนี่ เดี๋ยวลุงอ้วนสิขอเบอร์โทรให้แล้วสิแปะไว้ข้างใต้คลิปเด้อพี่น้องเอ้ย จังเบิ่งเอา เอาขอบคุณหลายเด้อยายแว้งเด้อครับผม ขอบคุณครับ ถ่ายทำคลิปฝากพี่ฝากน้อง การเปิดราคาควายนะครับ ควายเถิกสองตัว มาเยี่ยมยามนำข่าวได้เปิดราคาให้ควายให้พร้อม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วน เพื่อเดินทางไปทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ